ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้านบทที่ 3816 3817 บทที่ 3816 เย่เฉินพยักหน้าเบาๆแล้วถามว่า คุณจันน่าจะหาที่พักได้แล้วใช่ไหม เฟ่ยเข่อซินพยักหน้าและกล่าวว่า หาได้แล้วค่ะอยู่ที่โรงแรมอินเตอร์เนชั่นแนลจินหลิง เย่เฉินพูดด้วยรอยยิ้มว่า งั้นก็ดี หลังจากพูดจบเขาก็มองดูเวลาแล้วเอ่ยว่า คุณจัน ผมยังมีธุระต้องทำคงจะคุยกับคุณต่อไม่ได้แล้ว เฟ่ยเข่อซินกล่าวอย่างเข้าใจมากว่า คุณเย่มีธุระก็ไปทำเถอะค่ะว่าแล้วเธอก็เปลี่ยนเรื่องสนทนาและกล่าวอีกครั้งว่า คุณเย่คะ วันหลังถ้ามีเวลาแล้วก็ฉันขอเชิญคุณกับชูหรานไปทานข้าวด้วยกันนะคะ ในเมื่อทุกคนต่างก็รู้จักกันมาหลายวันแล้ว มีมากมายหลายเรื่องที่ต้องพึ่งพาความช่วยเหลือทั้งจากคุณและชูหราน ฉันยังไม่ได้ขอบคุณพวกคุณดีๆเลยเมื่อเย่เฉินได้ยินเช่นนี้ในใจก็สรุปได้ทันทีว่าเฟ่ยเข่อซินต้องมีอะไรที่ยุ่งยากซ่อนอยู่ ดังนั้นเย่เฉินจึงไม่ได้ปฏิเสธเธอโดยตรง เพียงแต่ยักหน้าและพูดด้วยรอยยิ้มว่า ได้สิครับแต่ช่วงไม่กี่วันนี้ผมค่อนข้างยุ่ง รอสัปดาห์หน้าดีไหมการประมูลยาเม็ดฟื้นฟูคือวันอาทิตย์นี้ เย่เฉินจงใจพูดว่าสัปดาห์หน้าก็เพื่อต้องการดูว่าเฟ่ยเข่อซินจะมีปฏิกิริยาอย่างไร และแล้วก็เป็นไปตามคาดเมื่อเฟ่ยเข่อซินได้ยินดังนี้เธอก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกกังวลเล็กน้อย จึงเอ่ยถามอย่างเร่งรีบว่า คุณเย่ฉันอาจจะต้องจากเมืองจินหลิงชั่วคราวในสัปดาห์หน้า ไม่ทราบว่าคุณพอจะสะดวกนัดภายในสัปดาห์นี้หรือเปล่าคะ เย่เฉินส่ายหัวเล็กน้อยและกล่าวขอโทษ ขออภัยคุณจันช่วงนี้ผมหาเวลาไม่ได้จริงๆ ไม่อย่างนั้นก็รอเมื่อคุณกลับมาจินหลิงคราวหน้า ผมจะเป็นคนจัดเตรียมเอง เมื่อเฟ่ยเข่อซินได้ยินดังนี้เธอก็รู้แล้วว่าด้วยความสามารถของตัวเธอเอง คงเป็นการยากที่จะนัดเย่เฉินออกไปทานข้าวก่อนการประมูลเริ่ม ดังนั้นในใจของเธอจึงตรึงความหวังเอาไว้ที่เซียวชูหราน เธอกำลังคิดที่จะกลับไปพยายามอีกครั้งผ่านเซียวชูหราน ดูว่าจะมีจุดเปลี่ยนอะไรหรือไม่ หากไม่ได้ผลจริงๆก็ให้เซียวชูหรานและคุณปู่รู้จักกันก่อน อย่างน้อยก็ถือว่าเป็นหนี้บุญคุณสักครั้งดังนั้นเธอจึงยิ้มและพูดกับเย่เฉินว่า คุณเย่ในเมื่อช่วงนี้คุณค่อนข้างยุ่ง งั้นฉันก็จะไม่รบกวนคุณแล้วรอหลังจากที่คุณเสร็จธุระเราค่อยมานัดกันอีกที ได้ เย่เฉินพยักหน้าและพูดด้วยรอยยิ้มว่า คุณจันผมยังมีธุระต้องขอตัวก่อน ข้าลาก่อนค่ะคุณเย่ เมื่อเห็นเย่เฉินออกไปเฟยเข่อซินก็ทำอะไรไม่ถูกและก็ไม่เต็มใจเล็กน้อยเหลือเวลาอีกเพียงไม่กี่วันสำหรับการประมูล เธอก็เหมือนนักเรียนที่กำลังจะสอบปลายภาคใกล้จะถึงวันสอบแล้วในเมื่อยังรู้สึกไม่มั่นใจเธอก็คงทำได้เพียงเตรียมตัวก่อนการสอบให้มากขึ้นก็เท่านั้น ดังนั้นเธอจึงมองไปที่เคลลี่แวสเลอร์แล้วเอ่ยปากว่า เคลลี่คงต้องลำบากคุณใช้ความพยายามกับชูหรานอีกครั้ง ถ้าทำได้แล้วแล้วก็ฉันต้องการให้เธอเป็นหนี้คุณก้อนโต ไม่รู้ว่าคุณมีวิธีอะไรดีๆบ้างไหม เคลลี่แวสเลอร์คิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยว่า คุณเฟยฉันคิดว่าชูหรานหมกมุ่นอยู่กับการออกแบบมาก และฉันคิดว่าเราสามารถหาช่องทะลวงจากจุดนี้ได้ว่าแล้วเธอก็กล่าวเสริมอีกว่า พอดีว่าสิ้นเดือนนี้ฉันได้รับเชิญให้เป็นผู้นำคลาสเรียนด้านการออกแบบกราฟิกและตกแต่งภายในประจำปีที่วิทยาลัยการออกแบบโรดไอแลนด์ ฉันสามารถมอบโควต้าให้ชูหรานได้หนึ่งที่เฟยเข่อซินไม่ค่อยรู้เรื่องการออกแบบมากนักจึงถามเธอว่ามาสเตอร์คลาสนี้มีคุณค่าสูงมากไหม เคลลี่เวสเลอร์พยักหน้าแล้วกล่าวว่า นอกเหนือจากฉันแล้วมาสเตอร์คลาสนี้ยังมีนักออกแบบชั้นนำมากมายในสาขาการออกแบบ ซึ่งถือได้ว่าเป็นทีมศาสตราจารย์ระดับเพดานในสาขาการออกแบบ ดังนั้นจึงมีคุณค่าสูงมากในสาขาการออกแบบและโดยปกติแล้วมาสเตอร์คลาสนี้จะมุ่งเป้าไปที่นักออกแบบรุ่นเยาว์ที่ผลงานได้รับรางวัลและทำผลงานได้ดีในระดับโลกเท่านั้น นอกจากนี้ยังมีโควต้าเพียง 50 ที่นั่งดังนั้นการแข่งขันจึงหนาแน่นมาก ทุกปีจะได้รับใบสมัครอย่างน้อย 5,000 กว่าใบและอัตราการรับเข้าเรียนไม่ถึง 1% ด้วยซ้ำเฟยเข่อซินรีบถามเธอว่า คุณคิดว่าชูหรานจะสนใจมาสเตอร์คลาสนี้หรือเปล่า เคลลี่แวสเลอร์ยิ้มและพูดว่า ชูหรานเคยถามฉันเกี่ยวกับสถานการณ์ของมาสเตอร์คลาสเป็นการส่วนตัว เธอปรารถนาจะเรียนระดับมาสเตอร์คลาสมาก แต่เธอก็รู้ด้วยว่าตัวเองยังไม่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานการรับเข้าเรียนระดับมาสเตอร์คลาส ถ้าให้โควต้าเธอหนึ่งที่แล้วให้เธอตรงไปยังอเมริกาเพื่อเข้าเรียนมาสเตอร์คลาส1 เดือนฉันมั่นใจว่าเธอจะต้องตื่นเต้นมากบทที่ 3817 ชั้นเรียนมาสเตอร์คลาสที่เคลลี่แวสเลอร์กล่าวถึงนั้นเป็นหลักสูตรฝึกอบรมระดับสูงที่นำโดยวิทยาลัยการออกแบบโรดไอแลนด์ซึ่งเป็นโรงเรียนออกแบบชั้นนำของโลก นอกจากนี้ยังเป็นคลาสหลักสูตรทักษะขั้นสูงสุดในสาขาการออกแบบตกแต่งภายในทั้งหมดเรียกได้ว่าเป็นแหล่งกำเนิดของนักออกแบบชั้นนำของโลกเลยก็ว่าได้ เช่นเดียวกับมหาวิทยาลัยหูพ่านที่ก่อตั้งโดยเจ้าของอาลีบาบา ผู้ที่สามารถเข้าร่วมได้นั้นโดยพื้นฐานแล้วล้วนเป็นผู้ประกอบการที่มีอำนาจมากในประเทศหรือผู้ประกอบการรุ่นใหม่ที่มีศักยภาพมากในสถานที่ประเภทนี้นอกจากจะสามารถเข้าถึงความรู้เทคโนโลยีและนักวิชาการระดับชั้นนำของอุตสาหกรรมแล้ว ยังสามารถไปถึงจุดสูงสุดของพีระมิดของอุตสาหกรรมนี้ได้ในขั้นตอนเดียว ทันทีที่สามารถเข้าไปมีส่วนร่วมได้ ก็เท่ากับการได้เชื่อมต่อทรัพยากรที่ทันสมัยที่สุดในอุตสาหกรรมนี้ และชั้นเรียนมาสเตอร์คลาสของวิทยาลัยการออกแบบโรดไอแลนด์นั้นเข้ายากกว่ามหาวิทยาลัยหูพ่านมาก ก่อนที่มหาวิทยาลัยหูพ่านจะปิดเทอม ได้จัดให้มีการคัดเลือกผู้ประกอบการในประเทศประมาณ 50 คนทุกปี มาสเตอร์คลาสของวิทยาลัยการออกแบบโรดไอแลนด์นั้น ในแต่ละปีจะคัดกรองเพียง 50 คนจากทั่วโลกเท่านั้น ยิ่งไปกว่านั้นเนื่องจากมาสเตอร์คลาสนี้ตั้งแต่เจ้าของวิทยาลัยไปจนถึงอาจารย์ผู้สอน โดยพื้นฐานแล้วทั้งหมดล้วนมาจากฝั่งตะวันตกดังนั้นในแง่ของโควต้าการลงทะเบียน ประเทศตะวันตกจึงมีความโน้มเอียงในด้านทรัพยากรอย่างหนักทุกปี ในโควต้า 50 ที่นั่งนี้จะมีโควต้าที่จัดสรรให้กับนักออกแบบชาวตะวันตกอย่างน้อย 35 ที่นั่งและเหลือไม่ถึง 10 ที่นั่งที่สงวนไว้สำหรับชาวเอเชีย ดังนั้นเมื่อดูจากทั่วทั้งหวาเซี่ยแล้ว จึงมีนักออกแบบมากที่สุดก็ไม่เกิน 3 คนที่สามารถเข้าร่วมมาสเตอร์คลาสนี้ในแต่ละปีเซียวชูหรานหลงใหลมาสเตอร์คลาสนี้มาเป็นเวลานานแล้ว และไม่เคยคาดหวังว่าตัวเองจะมีโอกาสเข้าร่วม เธอรู้ว่าเคลลี่แวสเลอร์เป็นผู้นำของมาสเตอร์คลาสนี้ ดังนั้นเธอจึงทั้งหลงใหลและบูชา ทั้งยังปรึกษากับเธอเกี่ยวกับสถานการณ์เฉพาะของมาสเตอร์คลาสและสิ่งที่เธอคิดก็คือหาก 10 ปีต่อมาตัวเองสามารถได้รับคัดเลือกให้เข้าเรียนในระดับมาสเตอร์คลาสได้สำเร็จนั่นจะถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ตัวเคลลี่แวสเลอร์เองก็รู้ดีว่าด้วยประสบการณ์ของเซียวชูหรานในขณะนี้ ต่อให้อีก 10 ปีข้างหน้าก็อาจจะไม่ได้รับเลือกให้เข้าเรียนในระดับมาสเตอร์คลาสแต่ในฐานะผู้นำของมาสเตอร์คลาสในมือเธอจึงมีสิทธิพิเศษในโควต้า1ที่นั่ง และโควต้าของปีนี้ก็ยังไม่ได้ใช้พอดี หากมอบโควต้านี้ให้กับเซียวชูหรานแล้วก็ ถ้าอย่างนั้นเซียวชูหรานก็จะสามารถประสบความสำเร็จในสายงานออกแบบของหวาเซี่ยได้ในขั้นตอนเดียวเฟยเขอซินเองก็ยังรู้สึกว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมาก ในช่วง 5 วันสุดท้ายก่อนการประมูลยังไม่เริ่ม เธอจะต้องทุ่มสุดตัวเพื่อสะสมมิตรภาพกับเซียวชูหราน และเพื่อเพิ่มความหวังให้กับตัวเอง ดังนั้นเธอจึงรีบพูดกับเคลลี่ แวสเลอร์ว่า ฉันจะโทรหาชูหรานแล้วชวนเธอไปทานอาหารเที่ยงด้วยกัน จากนั้นคุณก็คุยเรื่องนี้กับเธอ ดูว่าความสนใจจะมากแค่ไหน เคลลี่ เวสเลอร์คลี่ยิ้ม คุณเฟยวางใจได้ความสนใจของชูหรานจะต้องมากแน่ เพราะก่อนหน้านี้เธอเคยปรึกษาฉันเรื่องมาสเตอร์คลาส ดวงตาของเธอเป็นประกายนี่คือหนึ่งในความฝันสูงสุดของนักออกแบบทุกคน ยิ่งกว่านั้น มาสเตอร์คลาสก็ดำเนินการมาหลายปีแล้ว มีนักออกแบบเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถเข้าเรียนในมาสเตอร์คลาสในช่วงอายุ 20 ปีได้ ถ้าชูหรานมาเข้าร่วมแล้วล่ะก็ งั้นเธอก็จะเป็นมาสเตอร์คลาสคนแรกในเอเชียที่อายุน้อยกว่า 30 ปีด้วยชื่อเสียงนี้เพียงอย่างเดียว ก็สามารถทำให้เธอโด่งดังในแวดวงการออกแบบของหวาเซี่ยได้แล้ว ดี เฟยเข่อซินพยักหน้าด้วยท่าทางที่ตื่นเต้นเล็กน้อยแล้วเอ่ยว่า เคลลี่ถ้าคุณช่วยฉันจัดการเรื่องนี้ได้ดี ตระกูลเฟยจะไม่มีวันปฏิบัติต่อคุณในทางที่ไม่ดีแน่นอนในปีที่จะถึงนี้โรงแรมในเครือของตระกูลเฟยกว่า 300 แห่งทั่วโลกมีอย่างน้อย 100 แห่งที่จะต้องเริ่มการตกแต่งใหม่ ถึงตอนนั้นฉันจะมอบงานออกแบบโรงแรมทั้งหมดให้กับสตูดิโอของคุณ แม้ว่าเคลลี่ แวสเลอร์จะเป็นนักออกแบบชั้นนำและมีรายได้อย่างน้อยหลายสิบล้านดอลลาร์ต่อปี แต่ในการวิเคราะห์ขั้นสุดท้ายเธอก็ยังอยู่ห่างไกลจากคำว่ามหาเศรษฐีตัวจริง หากเฟยเข่อซินมอบงานออกแบบโรงแรมกว่า 100 แห่งให้กับสตูดิโอของเธอจริงๆงั้นกำไรสุทธิของเธอก็จะอยู่ที่ 40-50 ล้านดอลลาร์เป็นอย่างน้อย แค่รับออเดอร์นี้เธอก็จะสามารถปีนขึ้นไปยังอีกระดับได้ในก้าวเดียวจากที่เคยใช้เวลาถึง 3 ปี